มาออกแล้ว ขณะนี้ ดาบต้อยเป็นตัวนำชนะใจเป็นตัวที่สองมังกรน้อยที่สาม ถัดไปเป็นไมฮาร์ด ซิกา ที่โค้งป้ายสาม ขณะนี้ดาบต้อยยังเป็นตัวนำชนะใจเป็นตัวที่สองมังกรน้อยที่สาม ถัดไปเป็นไมฮาร์ดซิกา ที่โค้งป้าย10จอกทางตรงขณะนี้ดาบต้อยยังเป็นตัวนำมังกรน้อยเป็นตัวที่สองชนะใจที่สาม ถัดไปเป็นไมฮาร์ททอมมี่ ขณะนี้มังกรน้อยผ่านขึ้นมาเป็นตัวนำดาบต้อยเป็นตัวที่สอง ชนะใจที่สาม ขณะนี้มังกรน้อยยังเป็นตัวนำ4 ผลการแข่งในเที่ยวที่5มังกรน้อยหมายเลข4ชนะที่1เวลาวิ่ง1นาที 7.70 วินาที ดาบต้อยหมายเลข1กชนะที่2เวลาวิ่ง1นาที 8.22 วินาที ไมฮาร์ดหมายเลข2กชนะที่3เวลาวิ่ง1นาที 8.72 วินาที